I got a bottle of Patron and some Lysol.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่แฮร์รี่แม็กควายอยู่ผีต่อแม้ทีมลุยเสริมเซนเตอร์ ล่าสุดนะครับเดลี่สตาร์สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์พร้อมที่จะเก็บแฮร์รี่แม็กควายอยู่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปในซีซั่นนี้ แม้ว่าทีมปีศาจแดงจะมีข่าวเสริมกองหลังอย่างหนักก็ตาม โดยแนวรับวัย สามสิบเอ็ด ปีตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายทีมอย่างหนักมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่แล้วนะครับหลังจากนักเตะถูกลดบทบาทเป็นเพียงแค่ตัวสำรองเท่านั้นแต่เจ้าตัวก็อยู่กับทีมต่อนะครับพร้อมสู้จนได้กลับมาเป็นตัวจริงพร้อมผลงานที่น่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมานะครับแต่กับโชคร้ายต้องเจอกับอาการบาดเจ็บรบกวนโดยในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับทีมปีศาจแดงยังเดินหน้าเสริมทัพนักเตะในตำแหน่งเซนเตอร์หน้าใหม่โดยมีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะอย่างมัตไทเดริกเลนี่โยโรและจาลาดแบนเวดซึ่งยืนยันว่าจะต้องมีใครสักคนนะครับเข้ามาเสริมทัพเพิ่มเติมอย่างแน่นอนอย่างไรก็ตามทางสื่อดังแดนผู้ดีได้รายงานว่าเอริกเทนฮากพร้อมที่จะเก็บแฮร์รี่แม็กไกวร์ไว้ใช้งานเองต่อไปในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในสถานะตัวจริงก็ตามแต่เอริกเทนฮากมองว่าประสบการณ์ของแฮร์รี่แม็กไกวร์จะเป็นตัวสำรองที่มีคุณค่าซึ่งปัจจุบันทีมแยกทางกับราฟาเอลวารานรวมถึงวิลลี่กัมบาร่าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วในขณะที่อนาคตของวิกตอร์ลินเดเลฟก็ยังอยู่ในความไม่แน่นอนด้วยในเวลานี้ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับตรงสเปคสื่อไก่งวงโหมผีเข้าคุยเฟเนบาเช่คว้าควาดิโอกรูพร้อมส่งวิกตอร์ลินเดเลฟบวกเงินล่อใจล่าสุดนะครับตามรายงานจากสื่อของตุรกีได้เผยว่าในเวลานี้สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ติดต่อไปยังสโมสรเฟเนบาเช่ยอดทีมจากซุปเปอร์ลีกตุรกีเพื่อทำการสอบถามถึงความเป็นไปได้นะครับในการคว้าตัวเฟดี้คาดิโอกรูวัย ยี่สิบสี่ ปีแข้งอเนกประสงค์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพในตำแหน่งแนวรับนะครับเพื่อเพิ่มขุมกำลังเชิงลึกในแนวรับให้กับทีมที่มีปัญหามากที่สุดในทีมในเวลานี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากผลงานในฤดูกาลที่แล้วนะครับที่ทีมประสบปัญหาในแนวรับอย่างหนักจนต้องเปลี่ยนผู้เล่นสลับกันมาลงสนามในตำแหน่งแนวรับและหนึ่งในตำแหน่งที่ทีมปีศาจแดงต้องการเสริมทัพอย่างมากคือตำแหน่งแบ็กซ้ายนะครับซึ่งได้รับผลกระทบอย่างมากจากปัญหาอาการบาดเจ็บและตอนนี้ไตเรลมาเลเซียแบ็กซ้ายของทีมอีกคนยังไม่มีกำหนดกลับมาซ้อมกับทีมได้หลังจากมาเลเซียต้องพบกับปัญหาอาการบาดเจ็บมานานถึง สิบสี่ เดือนแล้วส่วนลุคชอนั้นแม้ได้ลุยศึกยูโร สอง พันยี่สิบสี่ นะครับแต่สภาพร่างกายยังไม่ฟิตเต็มร้อยในตอนนี้โดยตามรายงานล่าสุดได้เผยว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้เข้าสู่การเจรจากับเฟเนบาเช่ในการคว้าตัวเฟดี้คาริโอกรูมาร่วมทีมในตอนนี้ซึ่งจากรายงานจากอาร์สปอร์ตสื่อในแวดวงตลาดนักเตะในตุรกีได้เผยว่าการย้ายทีมของแบ็กซ้ายคาดิโอกูวัย ยี่สิบสี่ ปีทีมชาติตุรกีรายนี้ไปยังโอลด์แทฟฟอร์ดอาจเกิดขึ้นในเร็วๆนี้โดยทางด้านเฟเนบาเช่ตั้งค่าตัวของคาดิโอกรูไว้ที่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านปอนด์ซึ่งยูไนเต็ดสามารถคว้าตัวเขาได้ในราคาที่ถูกกว่าที่ถูกตั้งเอาไว้แต่ด้วยผลงานของเขาในยูโร สองพันยี่สิบสี่ กับทีมชาติตุรกีส่งผลให้ค่าตัวของเขาได้รับการประมูลสูงขึ้นนะครับทำให้หากทีมปีศาจแดงต้องการกดราคาให้ต่ำอาจจะเป็นเรื่องยากโดยแข้งวัย ยี่สิบสี่ ปีรายนี้สามารถลงเล่นได้ทั้งในบทบาทตำแหน่งกองหลังกองกลางและตัวรุกให้กับทีมนะครับในแบบฉบับแข้งไฮบริดแม้ว่าเจ้าตัวจะเล่นในตำแหน่งหลักคือแบ็กซ้ายนะครับแต่คาดิโอกรูสามารถเติมเกมรุกและสอดขึ้นไปทำประตูได้บ่อยครั้งและถูกนำไปเปรียบเทียบกับเจมส์มิลเนอร์นะครับที่สามารถลงเล่นได้ในหลากหลายตำแหน่งเช่นเดียวกันแม้ว่าเขาจะมีความสามารถหลากหลายในการเล่นนะครับแต่ก็มีความเป็นไปได้ที่คาดิโอกรูจะถูกคว้าตัวมาเพื่อใช้งานในตำแหน่งฟูลแบ็กให้กับทีมของเอริกเทนฮากโดยก่อนหน้านี้นะครับมีรายงานว่าเฟเนบาเช่อยากได้ตัววิกตอร์ลินเดเลิฟไปร่วมทีมเช่นเดียวกันซึ่งทีมปีศาจแดงกำลังเสนอวิกตอร์ลินเดเลิฟบวกกับเงินอีก ห้า ล้านปอนด์นะครับเพื่อแลกตัวคาดิโอกรูให้กับเฟเนบาเช่พิจารณาแล้วก็ถือว่าตรงสเปคเหมือนกันนะครับสำหรับแข้งตุรกีรายนี้ค่าตัวไม่แพงนะครับบวกกับอายุยังน้อยและที่สำคัญน่าจะเติมเกมรุกได้ถูกใจเอริกเทนฮากกุนซือชาวดัตช์ของเราอีกด้วย ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูจับตาฮาโต้หลังดาวรุ่งอาแจกหลังท็อฟฟี่เมินปล่อยแบนเวดหลังขายโอนาน่าได้ตามรายงานล่าสุดนะครับได้ระบุว่าในเวลานี้เอเวอร์ตันไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวจารัดแบนเวดย้ายออกจากทีมในช่วงตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้แล้วหลังจากที่พวกเขากำลังจะได้เงินจากการขายอามาดูโอนาน่าโดยช่วงที่ผ่านมานะครับแบนเวดได้รับความสนใจจากสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ต้องการคว้าตัวเซนเตอร์แบ็กรายใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ในเวลานี้ทางเอเวอร์ตันใกล้ที่จะปล่อยให้โอนาน่ากองกลางของพวกเขาย้ายไปอยู่กับแอสตันวิลล่าด้วยค่าตัวประมาณ ห้าสิบ ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยล่าสุดนะครับ The Athletic สื่อชื่อดังของประเทศอังกฤษได้ออกมารายงานว่าเงินจำนวนดังกล่าวนะครับจะส่งผลให้ทางเอเวอร์ตันไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวจาราดแบนเวดออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ถ้าหากทีมปีศาจแดงอยากได้ก็ต้องทุ่มเงินก้อนโตเพื่อคว้าตัวเท่านั้นทำให้ในเวลานี้ทีมปีศาจแดงกำลังจะออกจากการเจรจานะครับและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องไปมองหาเป้าหมายอื่นแทนนะครับและในเวลานี้พวกเขากำลังจับตามองเยอเรลฮาโต กองหลังดาวรุ่งเท้าซ้ายของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรเช่นกัน โดยล่าสุดนะครับทางด้านดีแอตเลติกได้ออกมารายงานว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจฮาโต้กองหลังดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมนะครับที่ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชาติเนเธอร์แลนด์ชุดใหญ่ไปแล้ว แม้เพิ่งขึ้นมาเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ของอาแจ็กซ์เป็นซีซั่นที่สองนะครับโดยแหล่งข่าวให้ข้อมูลว่าทีมสรรหาหรือทีมเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดใหม่ค่อนข้างพอใจผลงานของฮาโต้และมองว่าเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์เท้าซ้าย หลังจากพวกเขาเตรียมที่จะออกการเจรจาในการคว้าตัวจาราดแบนเวตเป้าหมายแรกของพวกเขา แต่สำหรับฮาโต้ยังติดอยู่เล็กน้อยนะครับคือปัจจุบันยังขาดความแข็งแกร่งทางด้านร่างกายสำหรับพรีเมียร์ลีกโดยฮาโต้ถูกเปรียบเทียบว่ามีความคล้ายคลึงกับนาธานอาเก้รุ่นพี่ในทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะเป็นเซนเตอร์แบ็กทางฝั่งซ้ายที่สามารถเล่นแบ็กซ้ายได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกัน โดยก่อนหน้านี้ฮาโต้เคยปรากฏเป็นข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและอาร์เซนอลมาแล้วนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา แต่ตอนนั้นนักเตะไม่ต้องการย้ายจากทีมกลางฤดูกาลนะครับเนื่องจากต้องการอยู่ช่วยทีม ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะผลงานโดยรวมของอาแจ็กซ์ตกต่ำอย่างมากในฤดูกาลที่ผ่านมาด้วย ขณะที่กองหลังวัย สิบแปด ปีรายนี้ลงเล่นไปแล้ว สามสิบแปด เกมนะครับในเอเรดิวิชีลีกและฟุตบอลยุโรปโดยค่าตัวของโยเรลฮาโตที่ถูกประเมินผ่านทางเว็บไซต์ทรานเฟอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ซึ่งถูกกว่าจาราดแบนเวตเป้าหมายแรกของปีศาจแดงที่เอเวอร์ตันต้องการตัวเลข เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์เลยทีเดียว ก็ถือว่าเป็นดีลที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับยอเรลฮาโตที่เป็นเซนเตอร์เท้าซ้ายที่ดูจะเนื้อหอมและหายากเหมือนกันนะครับในช่วงตลาดนักเตะรอบนี้ และที่สำคัญนะครับเป็นนักเตะเนเธอร์แลนด์อีกแล้ว ช่วงนี้ทีมปีศาจแดงของเรามีข่าวกับนักเตะเนเธอร์แลนด์เยอะไปหมดเลยนะครับแต่ถ้าหากนักเตะฟอร์มดีและค่าตัวไม่แพงจนเกินไป ส่วนตัวแอดมินมองว่าจะทีมชาติไหนก็ซื้อได้ทั้งนั้นนะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดว่าอย่างไร เหมาะหรือไม่ที่ทีมปีศาจแดงของเราจะออกจากการเจรจาในดีลคว้าตัวจาราดแบนเวแล้วมาเจรจาคว้ายอเรลฮาโต้เข้ามาร่วมทีมในราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งนักเตะอายุยังแค่ สิบแปด ปีนะครับน่าจะดูดีมีอนาคตเลยทีเดียว เพราะจริงๆแล้วในตำแหน่งเซนเตอร์ทางฝั่งซ้ายทีมปีศาจแดงของเรายังไงก็มีลิซันโดมาติเนสอยู่แล้วนะครับซึ่งแอดมินมองว่าการซื้อจาราดแบนเวตแบบแพงๆเข้ามาทับตำแหน่งกับลิซันโดมาติเนสอาจจะยังไม่ใช่เป็นดีลที่คุ้มค่าที่สุดนะครับแต่ถ้าหากได้ยอเรลฮาโต้ในราคาที่ไม่แพงมากนักเข้ามาเป็น backup ให้กับลิซันโดมาติเนสก็น่าจะสมเหตุสมผลเลยทีเดียว ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อดังปูดทีมซาอุเปิดฉากทาบกองกลางแมนยูเสริมแกร่งล่าสุดนะครับเลอกิฟสื่อชื่อดังของแดนน้ำหอมได้ออกมารายงานว่าในเวลานี้อันอิติฮัดเป็นอีกหนึ่งสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกโปรลีกนะครับประเทศซาอุดิอาระเบียได้ทำการเปิดฉากสอบถามถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวคาเซมิโร่กองกลางมากประสบการณ์ชาวบราซิลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปร่วมทีมโดยอันอิติฮัดให้ความสนใจในตัวของคาเซมิโร่มานานแล้วแต่ยังไม่มีการเจรจาเกิดขึ้นนะครับเนื่องจากดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีรายนี้ยังคงมุ่งมั่นกับการเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาและเจ้าตัวก็ยังไม่คิดถึงการอำลาถิ่นปีศาจแดงด้วยอย่างไรก็ตามนะครับในเวลานี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วเนื่องจากคาเซมิโร่มีสภาพร่างกายไม่เหมือนเดิมและอายุมากขึ้นนะครับทำให้ถูกมองว่าจะไม่ได้เป็นตัวหลักในแดนกลางให้กับเอริกเทนฮากกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าและล่าสุดนะครับมีรายงานว่าอันอิติฮัดได้เริ่มเจรจากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับการย้ายทีมของคาเซมิโร่ไปแล้วโดยทางทีมปีศาจแดงก็พร้อมที่จะปล่อยตัวนักเตะออกจากทีมนะครับหากพวกเขาได้รับข้อเสนอที่เหมาะสมเข้ามาและจะนำเงินที่ได้ไปคว้าตัวนักเตะสายเลือดใหม่เข้ามาร่วมทีมต่อไปสำหรับมิดฟิลด์แซมบ้าย้ายจากเรอัลมาดริดมาเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง โดยนักเตะลงเล่นไปรวมทุกรายการ แปดสิบสาม เกมนะครับซัดไปได้ สิบสอง ประตูและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงบ่ายนะครับของวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Ready, let me know. Let's go. If you're ready, let me know. Let me know.